โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับเซลชั่นอยู่เกมชื่อว่า Stardew Valley กับผมนายปริ้นผมโอเควันนี้เราไปต่อกันกับวันที่ ยี่สิบสามฤดูใบไม้ผลิปีที่สามนะครับโอเคใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะฮะเราถือว่าท่านพลาดบางอย่างไปนะฮะบอกเลยว่าในกลุ่มไม่โคตรคืนเคงนับวันแม่งยิ่งคนเยอะยิ่งบันเทิงให้ตายเถอะนะครับก็คนที่เข้ามาแล้วผมก็ขอบอกกฎในนี้ละกันเพราะว่าขี้เกียจไปโพสต์ละ กฎที่นี่นะผมมีสองข้อ ข้อหนึ่ง หัวหน้ากลุ่มถูกเสมอ ข้อสองมีอะไรสงสัยกลับไปอ่านข้อหนึ่ง <laughs> เอาเล่นมีแค่นั้นจริงๆเออ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฉันหวังว่าคุณจะได้รับการฝึกสำหรับการเอ่อเต้น Flower Dance ในวันพรุ่งนี้นะผมเทศกาล Flower Dance นะฮะจ้าเทศกาล Flower Dance นี่เราสามารถเต้นกับคนที่เราคบได้ด้วยนะผมเออไปเต้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้ฝนตกเดี๋ยวเราไปหลั่นล้ากันแล้วก็เดี๋ยวขอเช็คทีวีแป๊บนึง ดวงชะตาของท่านไม่ค่อยดีเว้ยโอเคครับ ปึ๊บโอ้โห จดหมายเข้าพรุ่งนี้จะมีงานเทศกาล The Flower Dance นะผมถ้าเกิด อ่าเธอหา partner มาเนี่ยสามารถเต้นในงานสามารถเต้นในงาน Flower Dance Flower Dance แบบ Flower Dance นี่ได้นะผมเอองานจะเริ่มที่อ่าใจกลางเอ้ยด้านซ้ายเมือง นะผม แล้วก็เวลา เก้า เอ เอ็ม ถึงบ่ายสองนะผมสอง สอง พี เอ็ม โอเครับทราบครับลุง เดี๋ยวเราเคลียร์นี้ก่อน ของขึ้นแล้วแน่นอน เอ้าไอ้บ้านี่กูถือเห็ดทำไมเนี่ย โอ้โห เออแล้วก็ดราม่าจากคลิปที่แล้วผมเราไม่ได้เราไม่ได้หัวร้อนอะไรขนาดนั้นผมแต่ถามว่าร้อนไหมร้อนครับ พูดตรงๆว่าแอบร้อนครับไม่ได้แกล้งร้อนร้อนจริงๆฮะ คุณลองเป็นผมคุณจะรู้ว่าทำไมผมร้อน เออโอเคเราอย่าพูดถึงมันนะผมถือว่าผ่านไปแล้วอ่ะต่อไปครับเดี๋ยว วันนี้ฝนมันตกใช่ไหมยังไงก็เหล่าสรรพสัตว์เราคงไม่ออกจากบ้านนะผม ก็ปิดไว้งั้น แต่ว่าถึงจะปิดไว้นะผมแต่เราก็ต้องเข้าไปเล่นกับเขานะผมเพื่อให้ เขาไม่งอนเรานะ อุจ ตกใจนึกว่าค้าง แล้วก็ถามว่าก็อดซิลล่าไอไม่ใช่ก็อดซิลล่าไอ้กิ้งก่าเนี่ยมันโตหรือยังไดโนเสาร์พี่มันโตแล้วครับเพราะว่ามันสามารถออกไข่แล้วถือว่ามันโตแล้วนะผมซึ่งมันโตกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ นะฮะใครที่หวังว่าจะเป็นตัวใหญ่แบบ big size เป็นกิ้งก่าคอมมานโดอะไรอย่างงี้เอ้ยคอมมานโดอะไรอย่างงี้ เสียใจด้วยครับมันได้แค่นี้ <laughs> รู้สึกสงสาร มันหมักครั้งละสองชั่วโมงเว้ยไปดูไปดูเวลามาแล้วเออ มา เอ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกลืมอะไรบางอย่าง ส่วนกรรไกรตัดขนอ่านว่าเชียร์ใช่ไหมโอเค นี่แหละผมมีคนคือหลายๆคนน่าจะรู้แหละว่าผมอ่อนภาษาอังกฤษแค่ไหนนะผมแล้วก็ เราเรายังมีคนช่วยไงอย่างน้อยก็มีคนช่วยเราเว้ยช่วยในการแปลช่วยในการอะไรเออแล้วก็แบบง่ายขึ้นมาหน่อย แปลผิดอะไรไปอ่านคอมเมนต์แล้วกันนะผมถ้าเกิดตะกิดขวงใจอะไรยังไงนะฮะ คอมเมนต์ช่วยท่านได้เชื่อผม คอมเมนต์คนเก่งเยอะแนวเราอ่ะ อันนี้ไม่ได้ประชดนะคนเก่งเยอะจริงๆสุดยอดอ่ะแต่ละคนนี่แบบ แทบจะแบบจบเอกอังกฤษเฮ้ยมีคนนึงจบเอกจบแล้วจบโทอังกฤษปะเรียนโทอยู่หู มาติดตามผมนี่ผมขอบคุณมากครับรู้สึกแบบโอ้โห เรายังมีคนติดตามได้ขนาดนี้เลยหรือ อ่ะ ต่อไปจะทำอะไรวะลืมเมื่อกี้พูดถึงอะไรอุ้ยจิบเป๋งโอ้โหเก็บกันอีกแล้ว ถึงเวลาเก็บเจ้าสตรอเบอรี่อ่า เก็บแป๊บ ระหว่างเก็บเก็บผมก็ได้อ่านเป็นมามันยังมีคนบอกว่ายังจะปลูกได้อีกเหรอผมไปดูอะไรนะใครมาสักคนเนี่ยแหละเขาบอกว่าเออผมยังเห็นเขาทำได้เลย <sighs> ริวจะไม่พูด ริวจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น ปล่อยให้เขาเข้าใจว่ามันปลูกได้แล้วกัน ตามนั้นเลย เราจะไม่เถียงอะไรทั้งนั้นใช่อะเออครับมันปลูกได้ครับตามนั้นนะครับ <laughs> โอเคต่อไปเรียบร้อยเสร็จ ไปดูฟาร์มกันดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรงอกเงยงอกงาม มีไหมโอ้โหโล่ง เฮ้ย แล้วก็มีคนบอกว่าพี่ไอเนี่ยอะไรวะเราพลาดไปอันนึงใช่เหรอวะพลาดจริงเหรอวะถามจริง นี่ไงโอ้โหมาพลาดตรงนี้เนี่ยลูกอื้อ ไหนดูซิว่าวันนี้มีอะไรขึ้นไหมครับ โอ้โหโล่งสุดยอด วันนี้วันอังคารไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะผมซึ่ง ไอไซโลเรา ใช่ไหมไซโลใช่ไหมไซโลเราอ้าวโรบินทำอยู่โอเค โหแลดูว่างงานเลยวันนี้ จึ๊บ จึ๊บ หรือผมจะคัดเหลือสีม่วงดีวะ เจอสีฟ้าทิ้งดีไหม อือ สีฟ้าพ่อขอโทษ แต่ลูกยังเป็นอุ้ยขี้แม่งติดขี้ขอโทษ เฮ้ยเมื่อกี้หยาบคายขอโทษครับ ไม่ตั้งใจ อ่า อุ้ย สีม่วงตายอ่ะ เราจะกำจัดสีฟ้าทิ้งให้หมดนะผม อือ สีฟ้า สีฟ้าจะหมดแล้วตัวสุดท้าย สงสารมันอะแต่ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้อะ อืมอืมโดดมาโดดมาโดดมา อือฮ่าสงสารหมดฟาร์มเลยอ่ะโอ้ยอุตส่าห์เลี้ยงมากับมือต้องมาตายด้วยมือเรา ไม่เป็นไรครับเพราะว่าการตายของเขาจะไม่สูญเปล่าเขาจะให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ขึ้นมา ขอโทษนะทุกคนเราไม่ตั้งใจจริงๆแต่เราจำเป็นต้องทำ ถ้าเกิดตราบใดที่สีฟ้าเหลืออยู่สีม่วงมันจะไม่ผสมพันธุ์กันเอง ขอโทษนะ อย่าโกรธเขานะ อ่าสงสาร เออใช่ เมื่อกี้ได้ข่าวว่าลืมเล่นกับไก่ อ่ะ ไปเล่นดูก่อน ไหนนะ รู้สึกว่าจะลืมจริงๆ เดี๋ยวต้องเข้าแวะไปดูครับผม เพราะว่าเราเข้าไปเก็บของแล้วก็ออกเลยใช่ไหม คุยยังวะ คุยแล้วไอ้บ้า หนึ่งสอง กว่าจะหมักเสร็จผมว่าอีกสักพักใหญ่ๆเลยเออโอเค ว่าง ต่อไปก็วันนี้วันอังคารไม่มีอะไรเป็นพิเศษ งั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่าครับ ตอนนี้หัวใจเหลือสองคนที่ยังไม่เต็มจะเหลือเป็นอ่าแซนดี้กับโครบัส โครบัสนี่เก้าดวงแล้ว ส่วนแซนดี้เนี่ยอ่าอีกนิดเดียวก็จะครบแล้วผม เดี๋ยวเราหยิบดอก อ่าไออะไรวะโคคัส อืม ดอกโคคัสไปแล้วก็เอาเป็น pumpkin สองอันสำหรับสองวัน ส่วนสตรอเบอรี่สีทองขายซะ สีเงินเก็บไว้ ไปดูข้อมูลที่แน่นอนมาแล้วของการหมักนะครับ ซึ่งการที่เราหมักเนี่ย เอ่อ ถ้าใช้ผักหมักจะได้เงินเป็น สองจุดสอง คูณ สองจุดสองห้า จากราคาต้นนะผม และใช้เวลาในการหมัก สี่ วัน ถ้าเกิดใช้ อ่า ผลไม้หมัก จะใช้เวลาทั้งหมด เจ็ด วัน แล้วก็ได้เงินคูณ สาม ครับ ก็ดีต่างกัน แต่ว่าถามว่าหมักแล้วคุ้มไหม ยังไงหมักก็คุ้ม ยิ่งคนอัพ skill สายนี้มาบอกเลยคุ้มมาก ขายพวกของที่ผ่านการแปรรูปแล้ว เช่นไวน์ ชีส น้ำมัน มายองเนส อะไรพวกนี้ แยมแพงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นม โคตรคุ้ม อ่ะ เต็มยัง โหยังไงวะ เมื่อไหร่นายจะเต็มวะเนี่ย หัวใจทั้งหมู่บ้านไม่ได้สิบดวงนี่ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราแวะไปวิ่งเล่น แถวนู้นดีกว่าครับ ไปหาว่ามีอะไรให้เก็บหรือเปล่า ตอนนี้บ่ายแล้ว เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าผมจะไปทะเลทรายทันไหมนะ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เหลือแค่ไม่กี่ชิ้น เราจะครบกันแล้วนะผมงอครบเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ สุดยอด เคลียร์ อาชีพเกมนี้จะเคลียร์ทันที แล้วทุกอย่างก็จะ perfect โห การหาหนอนในวันฝนตกนี่เป็นอะไรที่ยาก เจอนี้ก็เอาของดีเก็บไว้ หนอนมันเป็น มันไม่ใช่หนอนดิ นี่ผมว่าหนอนปกติไม่อยู่ในดิน จริง แต่หนอนบางตัวอยู่ในดินนะ อย่างพวกหนอน อะไรนะ หนอนพวกด้วงปะหรืออะไรอย่างจักจั่นอะไรพวกเนี้ย เออ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า ข้อมูลอาจจะผิดนะผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่จำได้ว่ามีหนอน หนอนดินก็มี แต่ส่วนใหญ่หนอนอยู่ในพวกต้นไม้มากกว่า เออ นั่นแหละครับ ก็ไม่เป็นไร ก็เรียกว่าไส้เดือนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเห็นผมเห็นเป็นไส้เดือนแหละ ผมไม่ได้เป็นหนอนหรอก แต่ผมเรียกหนอนเพราะบางทีมันติดปาก เห็นมันดึกดึกดึกไง เออ นึกหนอนแล้ว ประมาณนั้น นี่ไงเจอแล้ว เนี่ย น่าจะเป็นไส้เดือนมากกว่าครับ แน่งเอ้ยยังจะได้เคมาอีก เฮ้ย เคเต็มบ้าน ตรงนี้มีงอกมาครับ เดี๋ยวเราค่อยมาปลูกทีหลัง เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปนี่ก่อน เอ่อ ทะเลทรายก่อน แวะไปหาแซนดี้ แล้วก็เอาไปขุดหาพวกของที่เหลือด้วย ปั๊บแพม ไปเลย ไปหาแซนดี้กัน แอน แซนดี้ ฮัลโหล แซนดี้อยู่ไหน โอ้เสียงฝนยังไม่หายเลย ตึงตึงตึง ไหนนอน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  อ๋อไม่ใช่ นึกว่าใช่ นี่ไม่ใช่นี่หว่า มีแต่โคโคนัท อึ๊บ หนอนอยู่ไหนนะ หนอนนี่แล้ว ไส้เดือน ฮัลโหล ไม่ใช่หนอน เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว อืออ้าว ได้แล้วเว้ย เฮ้ย โอ้โห ดวงมากับดวงวันนี้ คนจริงเว้ย น่ารักมาก ขาดอะไรเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แค่เพียงห้าอันเราจะครบหมดแล้ววู้ ฮ่าดีใจ ทีนี้เราไม่ต้องมาเททรายบ่อยแล้วครับ เราได้ของที่ต้องการแล้ว ว้า งอสุดยอด แซนดี้สวัสดี วันนี้ลมดีมากเลย เจ็ดดวงนะครับ อันสุดท้ายได้อะไร ชึบ อ้าว เฮ้ย แม่งได้สองอันติด โอ้เฮ้ย แต่ฟัก อะไรคือได้สองอันติดเนี่ย โอ้โห ดวง บทจะดวงมาก็มา โอ้โห สองร้อยห้าสิบ แม่งเหมือนจะแพง ทุเรศมาก เหมือนจะแพงนะ ไม่แพงว่ะ โอเค พอใจแล้วกลับบ้าน ว้า สบาย โอ้ สบายใจ ดี รู้สึกดีมาก ฟิน คือฟินมาก จริงจัง โอ้โห ดีว่ะ โอ้ย ถ้าเกิดได้กินทุกวันก็ดีดีแม่ง อืม โอเคครับ อันนี้ เราได้ทุกอย่างมาอย่างเพียบพร้อม แล้วทำการขายหนึ่งอันนะครับ อันนี้ อ่ะ แล้วก็เอาอันหนึ่งเก็บไว้รอเข้าไปเก็บ อันนี้ของดาวทองทำการขายทิ้งครับ เราจะเก็บแค่เพียงดาวเงินนะผม ไม่ ลีก็ไม่เก็บดาวเงิน อันนี้เก็บได้ อันนี้เก็บได้ เก็บได้ เก็บได้ เดี๋ยว มอนเบอรี่ เค้นหัวใจสิบดวงแล้ว แล้วจะเอาแซลมอนเบอรี่ในตัวทำมะเขือเทศอะไร เก็บ อ้าว เต็มอีกต่างหาก โอ้โห เอาลีกมา ป้าเต็มอ เราเต็มกันหมดเบย อืม อืม โอเค เรียบร้อย โอเค ต่อไปก็เดี๋ยว ผมคิดว่า อืม เอาไงต่อดีวะ ไม่รู้ดิ เหมือนดวงมาวันนี้ไปตกปลาไหมเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตกปลา เออ ใช่ มีคนบอกพูดถึงเรื่องไอ้นี่ม้าเรา ม้าเราเนี่ย ถ้าเกิดเขาบอกว่า ถ้าเกิดพี่ไอไม่ลงมอดเนี่ย ผมว่าน่าจะขี่เข้ากลางแปลงได้ เอาไม่ได้ครับ เฮ้ย อย่าบอกว่านี่ภาคสองอันเลยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ นี่ปลูกทีหลัง เฮ้ย ปลูกตอนเมาจำได้ตอนนั้น เล่นๆอยู่แล้วมึน ก็เลยก็เลยมั่วๆหน่อย โอเค เรามาลองเอากระหล่ำปีไปปลูกบ้างเดี๋ยวครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไปหมักบ้างเดี๋ยว ใช้เวลาในการหมักสี่วันครับผม หมายความว่ามันจะเร็วกว่าปกตินะฮะ แล้วก็มีโอกาสนะ สี่วันเนี่ยอาจจะมาบรรจบมาครบวันที่เจ็ดพอดีอะไรเงี้ย อาจจะแบบขึ้นอลานทั้งฟาร์มอะไรเงี้ย เออ แล้วก็แบบพร้อมกันเลย เฮ้ย ไม่แน่ว่ะ ต้องเป็นความบังเอิญอย่างยิ่งใหญ่ มันก็ต้องคำนวณดีๆ ขี้เกียจคำนวณว่ะ อย่างเช่นเราหมักเครนเบอร์รี่เจ็ดวันใช่ไหม อันนี้ก็หมักเป็นสี่วัน สี่วันสองแปดวันอย่างเงี้ย แล้วก็แบบนับต่อไปเรื่อยๆ อันไหนเป็นจำนวนเรียกอะไรจำนวนเฉพาะป่ะ ที่มันแบบถ้าเกิดค่าเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย เออ อะไรคอรนออะไรวะคอรนอหอรมออะไรวะ คูณร่วมน้อยอะไรน่ะ อะไรวะ คูณร่วมมากไปเหรอวะโทษโทษโทษหารร่วมมากคูณร่วมน้อยหารร่วมน้อยคูณร่วมมากหอรมอคอรมอทุยช่างแม่งเหอะ พูดแล้วงง เออ นั่นแหละครับ ไม่แน่วุ้ย จริง นะ ใครคำนวณเกี่ยวกับเรื่องนี้เจ๋งๆนี่ฝากหน่อยสิ ขี้เกียจแล้ว จริงๆ ขี้เกียจมานั่งคำนวณ เออว่ะ น่าสนใจว่ะ ไม่แน่นะ อ๋อใช่ครับ แล้วก็ลืมบอกว่า part นี้ผมเลยเป็น part พิเศษ พิเศษยังไง เราจะลองทำการเล่นหรือลดเวลาคลิปลงนะผมอย่างเช่น คลิปหนึ่งปกติจะประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันใช่ไหมครับ เราจะทำเอาแค่หนึ่งวันพอ หนึ่งวันหมายว่าไงก็ผมวันนี้แล้วคือปิดคลิปเลย อ้าว อย่างนี้มันจะคลิปสั้นลงหรือเปล่า มันก็ต้องสั้นลงอะดิ เพราะเราตัด part ไวอะ มีคนบอกว่าอยากให้ลอง อ่ะ ลองดูครับ ถ้าเกิดมันน้อยไป มันสั้นไป ความสุขยังค้างคาอยู่อะไรเงี้ย บอกกันแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันแล้วกันเนาะ เออ ขายให้หมด อือเพิ่งทุ่มเดียวเองว่ะ เอาลูกพ่อนอนอีกแล้ว ลูก เป็นไรลูก อุ้ย โทษโทษโทษในนี้มีพวกปลา มีพวกอะไรอยู่ ในนี้เหลือ White Essence Earth ไม่มีแล้ว เพนนีวันนี้ไปเที่ยวนอกบ้านมั้งครับ ยังไม่กลับบ้านเลย เดี๋ยวรอเพนนีกลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนอนกันนะฮะ อ้าว เฮ้ยทำไมเหมียวอยู่นอกบ้านวันนี้ เอ้าไม่รดน้ำให้เหมียวเหรอ ขอโทษ ขอโทษนะเหมียวนะ แลดูว่าง วันนี้มันมาแลดูว่างวะ ไม่ใช่ว่างหรอกเสร็จหมดแล้วมากกว่า ไหนดูซิว่ามีอะไรงอกเงยงอกงามอารามแท้อีกไหม เออแล้วก็เรื่อง map ครับเรื่อง map เราจะไม่แจกตอนนี้เราจะแจกต่อเมื่อทุกอย่างที่เราทำสมบูรณ์แล้วนะผม ครับ กว่าจะสมบูรณ์ก็อีกสักพักก็ใหญ่ครับ แล้วก็จะแจกถามว่าเอาจริงนะผมว่าการเล่นเกมเนี้ย อย่าเอา map คนอื่นไปเล่นเลย เล่น map เอาเอาไปเล่นเองอะสนุกดีกว่าครับจริงๆ เออ วันนี้ฉันสบายดีเป็นไงบ้างสวัสดีตอนเย็น จ้านอนก่อนนะไปแล้ว ชึบ โอ้ จะหมดปีแล้วเอ้ยจะหมดวันแล้ว บูแจ๊สสองพันเจ็ดอันนี้หมื่นหนึ่งอันนี้สองร้อยห้าสิบโคตรกาก วันที่ยี่สิบห้าเอ้ยทุยยี่สิบสี่ฤดูไหมพี่ปีที่สามผมโอเคคนที่ติดหน้าสมนายเป็นสายชาเกมช่วย Stardew Valley ฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์หน่อยเดี๋ยวผมไม่ติดชมงานเพื่อพัฒนาผมต่อไปครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย เออใช่ part หน้าจะเป็นเกี่ยวกับเอ่ออะไรวะ flower dance flower dance เลยนะ เอ่องาน flower dance ถูกแล้วนะผมแล้วเจอกันใหม่ครับเออบาย